สวัสดีครับ Bible Talk กับ ออโปร ครั้งนี้ให้ชื่อว่าความเมตตา นะครับ สังเกตไหมครับว่าความเมตตาเนี่ยบางคนเนี่ยแสดงออกได้ดีกว่าบางคน อาจจะเป็นหลายสิ่งครับหนึ่งในจำนวนนี้อาจจะเป็นการเลี้ยงดูก็ได้ เพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงสอนเรื่องความเมตตานี้เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นพระลักษณะของพระเจ้าด้วยนะฮะ โคโลสีบทที่สามข้อสิบสองพูดชัดเจนว่าจงเป็นคำสั่งฮะ จงสวมใจเมตตา นะฮะ ความเมตตาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกเกิดขึ้นมาจากที่เราเกิดกำเนิดนะฮะ เพราะว่าเราปกติเนี่ยคนที่เกิดใหม่เนี่ยมักจะเกิดมาด้วยธรรมชาติของความบาปคือการเห็นแก่ตัว พอเห็นแก่ตัวความเมตตาจึงไม่สามารถที่จะมีผลิตขึ้นมาได้โดยถ้าไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ผู้เชื่อเนี่ยพอมารู้จักพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าทรงโปรดสร้างเขาทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับและโดยเฉพาะความคิดจิตใจ ความคิดจิตใจเนี่ยไม่ใช่อารมณ์นะไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกเพราะความอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่สามารถ อยู่ๆจะผลิตความเมตตาออกมาได้มันต้องเปลี่ยนที่ความคิดเพราะความคิดจะส่งผลอารมณ์ด้วยนะฮะ ผู้เชื่อเนี่ยถูกสร้างใหม่โดยพระวจนะของพระเจ้า ถ้าผู้เชื่อใหม่เนี่ยสนใจพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าความเมตตาของพระองค์ เติบโตขึ้นในความรักความเมตตาเนี่ยจะทำให้เขาถูกเปิดตาใจจากพระเจ้าให้เห็นความต้องการของคนอื่นแล้วนำพระลักษณะของพระเจ้าในความเมตตานี้ออกไปสู่คนอื่นได้ ฉะนั้นความเมตตาที่พูดถึงเนี่ยเป็นความเมตตาที่ไม่ใช่ความพยายามของเรา แต่เป็นความเมตตาที่เราได้รับผ่านทางพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงโปรดทำให้กับเราที่เราจะสามารถเมตตาคนอื่นได้เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามที่จะเมตตาคนอื่นแต่ให้ความรักของพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงในความคิดของเราว่าพระลักษณะของพระเจ้าที่ดีงามนั้นพระองค์ทรงเมตตาเราเราจึงปรารถนาเมตตาคนอื่นผ่านความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราไปสู่คนอื่นเอเมนไหมครับเอเมนครับเหมือนกับชาวชาวสมาเรียใจเมตตาคนนั้นเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขารู้พระวจนะมากเหมือนปุโรหิตหรือเลวีแต่เขามีใจเมตตาที่พระเยซูยกตัวอย่างมาเหมือนพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ที่ช่วยเหลือเราจนถึงที่สุดครับหนุนใจท่านให้เราทั้งหลายเห็นเห็นความต้องการของคนอื่นและแสดงความเมตตาต่อกันและกันนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ